ในภาษา JavaScript ครับเราสามารถที่จะเขียนโปรแกรมเพื่อจัดกลุ่มข้อมูลโดยใช้คำสั่ง group by ได้นะครับ จากโค้ดตัวอย่างนะครับผมทำการสร้าง array data ขึ้นมาครับ มีการเก็บข้อมูล object อยู่ด้านใน 6 รายการนะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลสินค้าประกอบไปด้วย key name เป็นชื่อสินค้า และก็ key category เป็นหมวดหมู่สินค้านะครับ ซึ่งหมวดหมู่ก็จะประกอบไปด้วยอุปกรณ์ไอทีเฟอร์นิเจอร์ และก็ของใช้ส่วนตัวนะครับ สิ่งที่ผมต้องการก็คือ อยากจะเขียนโปรแกรมเพื่อที่จะจัดกลุ่มของสินค้านะครับ ออกเป็นแต่ละหมวดหมู่นะครับ มาหมวดหมู่อุปกรณ์ไอทีเนี่ยนะครับมีสินค้าอะไรบ้าง หมวดหมู่เฟอร์นิเจอร์มีสินค้าอะไรบ้างนะครับ ก็จะใช้คำสั่งก็คือ object.groupby และก็โยน data นะครับ ซึ่งเป็นตัวแปร array เนาะเข้าไปทำงาน จากนั้นก็ไปดึงเอาสมาชิกที่อยู่ใน array data มาใช้นะครับ ก็คือ item นั่นเอง แล้วก็ทำการจัดกลุ่มนะครับ โดยไปดึงเอา key category นะครับ มาเป็นเงื่อนไขในการจัดกลุ่ม ผลลัพธ์จากการจัดกลุ่มนะครับ ผมก็จะเก็บลงในตัวแปรที่ชื่อว่า product เนาะเมื่อทำการแสดงผลลัพธ์ออกมานะครับ เราก็จะได้กลุ่มของข้อมูลนะครับที่อยู่ใน array data เนี่ยแยกเป็นแต่ละหมวดหมู่แล้วนะครับ อุปกรณ์ IT มีสินค้าอะไรบ้างเฟอร์นิเจอร์มีอะไรบ้าง ของใช้ส่วนตัวมีอะไรบ้างนั่นเอง